สวัสดีครับสองคนผัวเมียครับมือนี้ครับเข้ามางานแต่งงานครับของหมู่สนิทของแฟนนะครับผม
สวัสดีค่ะใช่แล้วค่ะ
ครับ
แต่ว่ามาไม่ทันเขาแห่นะคะ
ก็
เพราะว่าเรามาสายหน่อยนะคะ
นะครับมาสวยครับมาตื่นมามาสวยครับ ตื่นมาก็สวยครับ
สวยเลยค่ะ
สวยเลยครับเพราะว่ามือนี้ก็เป็นวันดีนะครับของของคู่สมรสเห็นหลายคู่เลยครับเพิ่นก็แต่งงานกันมือนี้หลายคนเลยนะครับ ก็มือนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งอีกคู่หนึ่งนะครับ ที่หมู่ของหมู่สนิทของน้องขวัญนะครับผมของเมียผมเนี่ยครับแต่งงานนะครับเพิ่นก็เป็นรองผออยู่ที่แถวบันทุมโรงเรียนบันทุมนะครับ ก็เพิ่นสิเป็นจังไดงานเป็นผูกไม้ผูกแขนอยู่ทั้งทั้งบ้านสิเป็นจังไดเฮาก็ไปเบิ่งกันนะครับ ผมไปกันเลยครับผม
ไปค่ะ
จ้า ไปสิค่ะ
ใช่ไหม
อภิปูชยา
ใช่ไหม
นี่ครับเป็นก็
มะ อิมินาสักกาเรนะ
ม้วนไปนะครับ
ใช่ไหม
ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
มาอยู่ อัน
ตอนนี้ก็ฮอดพิธีบายศรีนะครับพ่อแม่พี่น้อง เมียเมีย แต่งแต่งอีกรอบป่ะ แต่งอีกรอบป่ะ
กับคู่ใหม่
บอกตำป่าตำมือ มาเด้อมาเด้อ จะเป็น ไปหาแข่งกันดูแลกันไปเด้
ที่แรกซื้อนี่วันนั้นลงซื้อผัวได้เนาะพอ
อ เออ แอบคือกันเด้อก็จะด่าผัวหลาย จะด่าผัวลูกผัวหลายไปหักให้แพงกันนะแท้เด้อ
ด่าเลยด่าเลยจนลูก
อยู่กันให้มีแต่ความสุข
จนลูกดกแอะ
ฮะอีหลีดิ
ด่า ด่าเลยจนลูกดก
เด้อ นะครับ นี่ครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับแขกพี่น้องเพิ่นเขามากินข้าวกินน้ำนะครับผม ก็งานเล็กๆครับ อบอุ่น นะครับ การแต่งงานบ่ต้องใหญ่หลายครับมันอบอุ่นที่ทางใจครับทุกคน กับข้าวกับน้ำนะครับมาแล้วจ้าอันนี้ว่าเพื่อนเจ้าสาวนะครับเห็นไหมครับ ออเดิร์ฟออเดิร์ฟครับ อันนี้เป็นโต๊ะแช่นิดนะครับโต๊ะแช่นิด ถ่ายรูปจ้า ถ่ายเดี๋ยวถ่ายรวมถ่ายรวม ถ่ายรูปไหมคะ Take a photo นะครับกับเจ้าบ่าวเจ้าสาว โอ้ยเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ เอาละจี ถ่ายไหนก่อน Take a photo ตอนนี้กินข้าวกินน้ำนะครับ เมีย
ที่หมด
กาแฟละตี พากินข้าวกินน้ำนะครับ อันนี้เป็นตากล้องนะครับผม ตากล้องของงานนะครับ เป็นทั้งตากล้อง เป็นทั้งคู่ เป็นยังอีกครับ ฝากฝากติดตามนะครับ นักบินครูต้นแมันปะครับ ใน TikTok มันปะอ่า ฝากติดตามนักบินน้อยครูต้นแมันปะครับเป็นไงบ้างครับ
เจ้าสาวสนุกมากค่ะ มีความสุขมาก มีแต่คนที่รักอยู่รายล้อมไปหมดเลย มีความสุขที่สุด
พี่พี่ว่าพี่ว่าจะเพิ่มครับ
เพิ่ม
พี่ว่าเอาเอาเมียเพิ่ม
อ๋อ จะได้มีบรรยากาศที่ชื่นมื่นมากกว่าเดิมใช่ไหม
ใช่พี่ว่าจะเอาเมียเพิ่มครับ
มันแมนมาล่ะ มันแมนแมนสิเต้ยโศกเจอ เอาไอ้อันนี้หานี่หัวกูแห้งอยู่ ไม่ใช่จะเต้ยโศกบ่
ใช่ไหม
น่ารักแต่ว่า
โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จงานเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขับรถกลับนะครับพ่อแม่พี่น้อง
เรียบร้อยนะคะ
ครับก็
ไปไปที่ดวงดาว
อะไรซื้อ <laughs> อย่าไปซื้อรองเท้าแล้วครับ ลูกก็เลยนะครับ ก็ขอยินแสดงความยินดีกับครอบครัวคู่บ่าวสาวอีกครั้งนะครับ
คู่บ่าวสาวนะคะ
ก็ยินดีด้วยนะครับ ขอให้ครองรักกันนานๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้คู่นี้ที่ตั้งแต่งงานนํแล้วก็หลายๆคู่นะครับคบกันแล้วก็ขอให้รักยืนยาวนะครับ
ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามนะคะ
นี่คอนเซปต์เด้ความรักเขาดิ
สวยงามเหมือนกันเทียงกันสู้มือลูกดกคัก
นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกับช่องนะครับสองคน
ผัวเมีย
ครับกันด้วยนะครับวันนี้นะครับ bye bye
บายบา ย
โอ้ยเหมือนมึงรถรถคือโยกเนาะกล่องก็โยกไปโยกมาวันนี้
เออ